สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Pongthep Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Canon RP กับเลนส์ตัวเดิมนะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด นะครับ อาร์ เอฟ วันนี้จะมาสอนวิธีการอ่าอะไรอะเลือกโฟกัสแบบอัตโนมัติกับแบบ manual นะครับ ก็คืออันดับแรกเราก็มาดูที่เลนส์ก่อนนะ ตอนเนี้ยมันเป็นอยู่ที่โหมด Control ใช่ไหมครับ อันนี้เฉพาะเลนส์ อาร์ เอฟ นะครับ เลนส์ อาร์ เอฟ เราก็เลือกมาที่โฟกัสก่อนนะครับป๊าบนี่ครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเข้าที่เมนูกล้องครับ ผมไม่รู้ว่า อันนี้มันของ Canon RP เนาะอืมเข้าเมนูครับ อ่า เข้ารูปกล้องครับ แล้วเราเลื่อนมาเมนูที่เจ็ดครับ เมนูรูปกล้องเมนูที่เจ็ดนะครับ มันจะอยู่อันล่างสุดเลยเห็นไหมครับ อ่า ให้เราเลือกเป็น เอ็ม เอฟ นะครับ ถ้า เอ เอฟ ก็คือ Auto Focus นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ลองถ่ายดูครับ มันจะโฟกัสด้วยการหมุนแหวนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีระยะบอก ระยะโฟกัสเห็นไหมครับ อ่า แต่ถ้าถ้าเราไม่ไม่เลือกสวิตช์ถึงเราจะอยู่โหมด Manual Focus ก็ตามครับ ถ้าเราไม่ผลักสวิตช์ตัวเนี้ย มาที่โฟกัส มันก็ถ้าเราอยู่ Control สมมติอันเนี้ยคลิปที่แล้วผมตั้งเป็น Control ไอ เอส โอ ไว้ใช่ไหมครับ ถ้าเราถ้าเรามาหมุน มันก็จะไปหมุน ไอ เอส โอ นะครับ มันจะไม่โฟกัสให้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ Manual Focus ก็มาเลือก Manual เลือกสวิตช์ที่เลนส์เป็นโฟกัสนะครับ มันก็จะโฟกัสให้เห็นมันวิ่งไหมครับเนี่ย อ่า อันนี้ผมหมุนเลนส์อยู่นะ อ่า อ่า ครับ ผมไม่แน่ใจว่า custom ออกมาได้ใช้ปุ่มไหนได้ง่ายเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ Manual Focus นะครับ ถ้าเราจะไปเลือกเป็น Auto Focus ก็กดเข้าไปที่เดิมครับ เนี่ย รูปกล้องแล้วก็เมนูที่เจ็ดนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็เลือก เอ เอฟ นะครับเท่านี้ครับ อ่า อ่า อ่าเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ